สวัสดีเพื่อนๆครับ ศึกมวยมันวันศุกร์ครับถ้ามาเวทีถ่ายไปฝาก นี่เป็นคอนเซปต์ของเราครับ ช่อง YouTube Sor phattanachai ขวัญใจสายอีสานวันนี้คู่ที่หนึ่งเปิดมาแล้วครับเลทตอนนี้ปัจจุบันอยู่ที่น้ำเงินต่อเจ็ดสี่ร้องสองรอง น้ำเงินต่อเจ็ดสี่ร้องสองรองครับเพื่อนๆครับ ฝ่ายแดงเพชรแสนเก่งบอยสงขลาครับ ฝ่ายแดงเพชรแสนเก่งบอยสงขลาครับเจอกับน้ำตาเดือด น้ำตาเดือดเกียรติฉัตรชัยครับ น้ำตาเดือดเกียรติฉัตรชัยน้ำตาเดือดเกียรติฉัตรชัยนะครับฝ่ายน้ำเงินนะครับเจ้าน้ำตาเดือดชอบชื่อเหลือเกิน พูดกันเก็บเบื้องต้นกันหน่อยครับเปิดมาตอนแรกแดงต่อห้าสี่ร้องสามรองครับ ต่อห้าสี่ร้องสามสองรองโว้ยว่าพิษนะครับ หลังจากนั้นครับมีลูกให้ ในเวทีได้ตื่นเต้นครับ ไอแดงโดนหมัดครับราคาก็มาเป็นเงินเป็นต่อครับเงินต่อสามสองห้าสามรอง ตอนนี้ในเวทีร้องน้ำเงินต่อสองหนึ่งตีเข่าซ้าย ยกสองเท่านั้นนะครับ น้ำตาเดือดเจอเพชรแสนเก่งน้ำตาเดือดเดินเข้าไปต่อยหมัดหนึ่งสองเพชรแสนเก่งพยายามจะถอยลงมาแล้วก็แทงเข่าเสียบเข่าขวา น้ำตาเดือดเสียบไปไปถึกเพชรแสนเก่งตีขวาน้ำตาเดือดตีซ้าย คนละดอกคนละทีจิ้มกันมาจิ้มกันไปครับจังหวะที่เราเห็นคือเพชรแสนเก่งพยายามจะบิดตัวหลบเข่าของน้ำตาเดือดอยู่พอสมควรเลยนะครับ ถอยรอตั้งเตะซ้ายครับเพชรแสนเก่งน้ำตาเดือดเตะขวาคืนเพชรแสนเก่งดักแทงเข่าซ้ายน้ำตาเดือดเสียบเข่าขวาคืนเสียบเข่าซ้ายไปเพชรแสนเก่งดักเข่าขวาครับ ไอ้ บุกเข้าไปนี่ครับเสียบคนละดอกคนละทีครับ รักใครชอบใครคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้ครับ เพชรแสนเก่ง หมัดซ้ายหมัดขวา วงในไล่แขนจิ้มเข่าตีขวาเนี่ยพยายามบิดอยู่ครับสำหรับเพชรแสนเก่ง พยายามบิดให้หลุดแล้วก็เสียบเข่าขวาคืน เข่าซ้ายตีซ้าย กรรมการกดแยกครับ ไปดูฟอร์มหลังของเพชรแสนเก่งหน่อยครับเพชรแสนเก่งมีชนะคะแนนพายเงินสิทธิ์ สิทธิ์สอนพิชัยนะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ชนะแตกยกสาม เอ็ม สิบหก วาวราชาแล้วก็แพ้เจ้าน้ำตาเดือดนี่แหละครับ น้ำตาเดือดนะครับก็มีแพ้คะแนนนิโรธสบุญมีครับแล้วก็ชนะน็อกยกสี่แบงค์ทองสิทธิ์เจริญทรัพย์ครับแล้วก็ล่าสุดเขาก็ชนะเจ้าเพชรแสนเก่งครับเพื่อนๆครับ ยกที่สามตามกันต่อคุณพ่อจับให้แยกครับตอนนี้นักมวยทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างเข้าวงในแล้วก็ใส่เกียร์บุกเตะซ้ายไปซ้ายไปเจอขวาคืนหมัดหนึ่งสองแล้วก็เตะซ้าย นี่ครับ ถือว่าไม่ได้หนีจากกันไปไหนครับ ยืนปักหลักสู้ออกอาวุธทั้งคู่ น้ำตาเดือดฝ่ายน้ำเงินครับเพชรแสนเก่งฝ่ายแดงย้ำอีกทีเสียบเข่าแล้วคา เตะขวาไปครับน้ำตาเดือดน้ำตาเดือดบุกเข้าไป บุกเข้าไปแล้วเพชรแสนเก่งยกซ้ายคาไว้ครับ ตีขวาไปน้ำตาเดือดเพชรแสนเก่งเด้งซ้ายคืนเด้งขวาอีกทีหนึ่งเพชรแสนเก่ง ลำบากแล้วครับลูกเกมอย่างนี้ครับเพชรแสนเก่งเด้งขวาน้ำตาเดือดเด้งซ้าย คือ ดูจากเกมตรงนี้นะครับเอาแตกว่านั่น แตกแตกแตกดังแตกบ่ น้ำตาเดือดดังแตกครับ บิดมาดูการจับดูการไล่วงในของทั้งคู่เพื่อนๆคิดว่าใครได้เปรียบครับ แล้วก็ดูจังหวะออกอาวุธตีกันแต่ละดอกแต่ละทีขยี้กันเข้าไปครับ น้ำเงินต่อสี่หนึ่งครับตีเข่าขวาน่าจะเป็นเครดิตมวยเดินนี่แหละครับ โอ้โหแต่คนดักทำนี่ก็ไม่ธรรมดาพยายามฟันศอกน้ำตาเดือดปักศอกขวาแล้วก็งัดศอกซ้าย ตามเข้าไป ตามเข้าไปตีซ้าย หมุนเข้ามาหาไหล่แขนหาหัวตีขวา เด้งขวาคืนเหมือนกันครับ ฝ่ายแดง สู่เขาสู่เขา ปักศอกซ้ายไปโอ้ยซ้ายมาเจอซ้ายคืนครับสำหรับศอก เรื่องของศอกบอกไม่ถูกครับโอ้ย น้ำตาเดือดกำลังจะเดือดขึ้นมาอีกแล้วครับ จากยังเดือดก้อนกัน บิดมาเตะขวาไปครับน้ำตาเดือดอย่าเพิ่งออกลูกมั่วนะไอ้หนุ่มค่อยๆทำไปยังได้อยู่ หมุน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 ตีขวามาหนึ่งทีเพชรแสนเก่งครับแล้วก็จับล็อกไว้แน่นๆ เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วก็ดูถึงตรงนี้ฝากกดไลค์ครับขอคนละหนึ่งไลค์ครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับถ้ามาเวทีถ่ายไปฝากแต่ว่าจังหวะปักศอกซ้ายขวาของเพชรแสนเก่งนี่อู้เสียวแฮน เพื่อนๆสังเกตเลยนะครับว่าแต่ละศอกเนี่ยจะผ่านการ์ดเข้าไปได้ได้ได้แทบจะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ว่าลูกเข่าวงในนี้ครับ น้ำตาเดือดพยายามจะตีครับพยายามจะขยี้เข้าไปแต่เพชรแสนเก่งหักเหลี่ยมลงลงมาลูกเมื่อกี้ น้ำเงินต่อเจ็ดสี่รองสองรอง นี่ครับ เดินทำกับถอยตั้งรับรอดักออกอาวุธ แดงยกขาไว้ตีขวาไปน้ำตาเดือดตีซ้าย หักคอลงมาอ่าเหน็บขวาไปเบาๆครับ ตามกันต่อครับอีกยกหนึ่งครับน้ำตาเดือดต่อยหมัดแล้วครับ ฝ่ายแดงพยายามบวกศอกครับ ฉีดยาแดงสองหมื่นครับฉีดยาแดงสองหมื่นนี่เป็นยกที่สี่นะครับเรทราคาน้ำเงินต่อสองหนึ่งครับ คู่นี้อย่างที่บอกครับเคยแพ้เคยชนะกันมาแล้วหนึ่งทีครับเคยใช้บริการกันมาแล้ว เพชรแสนเก่งบอยสงขลาฝ่ายแดงน้ำตาเดือดเกียรติฉัตรชัยนะครับฝ่ายน้ำเงิน ชอบชื่อจริงๆครับชื่อแบบนี้ ถ้าเป็นนักมวยที่ชื่อแบบน่ารักน่ารักแบบนี้อีกสักคนก็ผมชอบคนนี้นะครับ ชูสวนสิทธิ์ปากพนังเพื่อนๆเคยได้ยินไหมครับ ไอชูสวนนี่เป็นมวยต่อยคู่หลังๆของเวทีมวยอ้อมน้อยนะครับ น้ำตาเดือดกับชูสวนมาเจอกันนี่ผมว่าหานะโอ้ยดักเตะซ้ายไป แดงดักเตะซ้ายสวยสองทีครับน้ำตาเดือดพยายามบุกเข้าไปครับ เพชรแสนเก่งวันนี้มาโชว์ลูกฝีมือแล้วครับ น้ำตาเดือดนี่นี่ครับดักเตะซ้ายน้ำตาเดือดต่อยหมัดหนึ่งสองแล้วก็ปั้มเข้าคอหาจังหวะตีขวาไปเพชรแสนเก่ง น้ำตาเดือดตีขวาคืน ตีซ้ายตีขวาสลับกันคนละทีขยี้กันเข้าไปครับน้องๆสู้กันบนเวทีครับมีน้ำใจเป็นนักกีฬาครับ เตะขวาไปโอ้ยซ้ายหลุดแล้วก็โดนขวาไปหนึ่งดอกต่อยหมัดหนึ่งสอง เข่ามาของวงในตีขวา ตีขวาไปเป็นสันเก่ง น้ำตาเดือดเด้งขวาขึ้น อ้าวหัวหน้ากิ้งจับแยกออกมาครับคณะกรรมการบอกแยกมาสู้ต่อปักศอกขวาไปครับ ยกซ้ายบังไว้แล้วก็อุ้มมาตีขวาไปครับ เอาดึงมาที่มุมช่างภาพแล้วก็ นี่ครับตีแล้วคาครับเพชรแสนเก่งครับน้ำตาเดือดก็พยายามโต้ได้ครับ ถือว่าโต้ได้นะครับ แต่ว่าราคาบนล็อกนี่น้ำเงินต่อสิบหนึ่งครับเพื่อนๆครับเตะหลุยแล้วก็ถึงเตะไป วีเวิร์ดวีมาแต่ละเทือแต่ละเทือ เด้งตีซ้ายนั่นแหละครับโอ้ยถอยเนาะ ก็ยกนี้จะดูถอยๆไปหน่อยนะครับน้ำตาเดือดจะดูได้ใจครับ ปากบ่อปากคือดังแตกกันโอ้ยเตะขวาหนักครับลูกนี้ น้ำเงินต่อสิบหนึ่งครับน้ำเงินต่อสิบหนึ่งสิบห้ารองแต่ว่าลูกจังหวะเตะหลุยเตะวืดนี่แหละครับ เตะหลุยเตะวืดแล้วดูจืดไปเลยครับเพื่อนๆครับหมดยกครับ ยกที่ห้ายกสุดท้ายครับ อัดฉีดแดงแสนหนึ่ง
วันนี้แก้อะไรไม่ได้ครับเพชรแสนเก่ง พอจังหวะจับแล้วมัน นี่ไม่หยุดเลยครับ เดินเรื่องมามีหมัดด้วยครับโอ้โหวันนี้น้ำตาเดือดไม่ได้มีเข่าอย่างเดียวครับมีจังหวะขโมยต่อยด้วย นะครับยัดเข้าไปครับขวาแม่ครับ ยังจะมียังมียังมีเสียวอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่าจังหวะน้ำตาเดือดถอยแล้วแม่เหมือนวูบวาบเหมือนกันครับ
เรียกว่าไม่มียอมอยู่แล้วนะครับมาทางสิ้นยกสุดท้ายเนี่ยมันโอกาสมีต้องเบียดตลอดเพชรแสนเก่งครับแต่ถีบ ทีมขวาไปน้ำตาเดือดนี่เวลาเดินนี่ทำได้ดีนะครับเวลาถอยนี่เหมือนกับไฟที่แล้วนะครับพอถอยตั้งรับนี่เกือบไปครับ
ใช่ครับนี่ครับ มีหมัดมีหมัดไม่ไม้ศอกมาอีกแล้วโอ้โหนี่ครับ ตอนนี้
น่าจะไม่ได้แล้วครับ
ตาเดือดนี่ไม่อยากจะอยู่ห่างนะครับเพราะอยู่ห่างแล้วนี่โอ้โห แหมหมัดมาศอกมาหวาดเสียวหวาดเสียวเอาข้างในครับเลื้อยปัดสู้กันนะ ลุ้นกันครับว่า จะเป็นหนังม้วนเดิมหรือว่าหนังม้วนใหม่ครับ สุดท้ายท้ายสุดครับแหมม้วนเดิมครับน้ำตาเดือดเกียรติชัยครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนน